สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ พี่น้องเดี๋ยวก็จะไปส่งของครับวันนี้ เพราะว่า คัด ส่วนที่บ่มีเสื้อนะครับ ครบแล้ว แล้วก็ ส่วนที่มีเสื้อบางส่วนนะครับ แล้วก็เสื้อ ร่วมทำบุญ 550 ได้เสื้อสีดำอีก ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะไปทำการจัดส่งให้มื้อนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้ จารย์เตยพาไปนะครับ ไปจารย์ เดี๋ยวเอาเป๋าก่อน มาแล้วครับพระเอก แต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อยพร้อมขึ้นฉากครับ
สวัสดีพี่น้องครับ ประหยัดแปะ
แมน
ตอนนี้กำลังเคลียร์งานครับ เคลียร์ เสื้อ
มีใบเสร็จอยู่ เดี๋ยวจะเอาใบเสร็จแล้วก็เขียนใส่ใบเสร็จไว้ว่า เอาเงินมาแต่ไสนะ จ่าย จะไปส่งของครับพี่น้อง
ฉันกด บ่าวต้นส่งไปแล้วบ่บัตร โอ้ มาแต่ปากกูเพิ่น มาจากไหน โอ้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับผม แนะนำผมหน่อยครับ 17 เดือนครับผม
เดี๋ยว มีคนทักหา ผมบอกว่า อยากติดต่อบ่าวเอกรัตนบุรีจังเลยเพิ่นว่า อยากติดต่อบ่าวเอกรัตนบุรี
ผมติดต่อบ่ได้บ่ได้ สะพออีหลาบอกผมเมื่อคืนว่ามีคนถามหาเพิ่นว่า ไปเฮือนเด้อ
ทำยังไงแม่จะติดต่อบ่าวเอกได้เพิ่นว่า เพิ่นเป็น
ถ้าผมก็ยังไงจะติดต่อแม่หน่อยได้ ถ้าผมก็ได้
เนี่ย อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อ เพิ่นติดต่อ
อ๋อ เรื่องคนป่วย
เพิ่นว่าเห็นบ่าวเอกช่วยเหลือคนป่วยคนอะไรบ่อยๆ เพิ่นจะซอยแม่บ่น้อเพิ่นนะ
โอเค เพิ่นอยู่ไสนี่
กะมี เดี๋ยวสิ
ครับ ครับ
เอาขอ
ผู้พิการ
ช่องทางติดต่อไว้ให้ผมก็ได้ สิกลับ สิไปกลับง่ายบ่นี่ หรือสิอยู่กลับไปมื้อแลงเลย เดี๋ยวผมไปมาแต่ส่งของก่อน เดี๋ยวผมสิ อันนี้ให้
ผมมาเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้อง
ไปครับพี่น้อง ส่งของกันครับ
ค่อยบอกนะ ค่อยบอก มาไม่ได้
ส่งของพี่น้อง ตระเวนส่งของนะครับ ตอนนี้ เมื่อกี้ก็ส่งไป 40 กว่าฉบับ 300 กว่านะครับ เมื่อวานส่ง 200 กว่า มื้อนี้ส่ง 300 กว่าครับ ที่เหลืออยู่บ้านน่ะอีกประมาณ 300 ครับ เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 900 อะครับ 900 คนนะครับพี่น้อง 900 ซอง 900 ที่อยู่ เคลียร์มา 2 มื้อไข่แตกเลยพี่น้องเอ้ย นอนบ่อิ่มครับ มึนเข่า มึนเข่า ตึบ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  อัดพาราลงไป 2 เม็ดวงนี้ <laughs> สินอนก็บ่ได้ในบาดนี้ บัดนี้ก็เหลือเสื้อครับ ถ้าเสื้อมาก็จะไปไล่ไอ้แพ็คเสื้อแล้วก็ส่งนะครับ รวดเดียวคือจบ บัตรเหลือเท่าใดเฮาค่อยว่ากันนะครับพี่น้อง แต่ว่าคร่าวๆ ตอนนี้น่าจะ
500
น่าจะบ่เหลือครับ เพราะว่าพ่อเอกยังส่งข้อมูลมาบ่ครบนะครับ เพราะว่ามันจะมีคนที่เขาจะมารับเองอยู่บ้านนะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงข้อมูล เขาเก็บข้อมูลไว้ พ่อเอกเก็บข้อมูลไว้นะครับ คนที่เพิ่นจะมารับอยู่บ้าน ยอดต้องไปไล่ออกให้หมดนะครับ ย้านบ่มีบัตรให้เพิ่นนะครับพี่น้อง คนที่เพิ่นมาซื้ออยู่บ้าน มารับอยู่บ้านเองจั่งซี้นะครับ ย้านบ่มีบัตรให้เพิ่น ส่วนการจัดส่งมื้อนี้เฮาก็จะไปส่งให้ FC เป็นเสื้อยืดคอกลมสีดำนะครับ ตัวนี้เราจะไปส่งแบบ The Fast ครับ เนื่องจากว่าเพิ่นโอนค่าจัดส่งมานำนะครับ
ใช่
นี่ โอเคครับพี่น้อง กะผู้ใดอยากร่วมบุญเนาะครับเนาะ กะทักไปพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ หรือว่าทักมาหาบ่าวโทนก็ได้ครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิให้ข้อมูลรายละเอียดนะครับ แล้วเราก็จะร่วมบุญกันนะครับพี่น้อง วันที่ 12 มกราครับ เป็นผ้าป่าการกุศลนะครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง จัดส่งต่อครับ อีกชุดหนึ่งครับ ไปส่งของครับพี่น้อง กลับมาฮอดบ้าน เนี่ย ไปแน่ละมานะ เอา อ้วนตึงเนี่ย เฮ็ดหยังละอ้วนตึงอยู่หั่นนะ ฮะ เบิ่งเนี่ย
กำลังตื่น
โอ้ย อ้วนตึง เต็มซุ้มกาแฟพอดี ตอนนี้ฮ่มมืดมือเลยนี่ ฮ่มต้นมะม่วง
แม่นสิได้กางเต็นท์นี่บ่วะ
บ่ว่าแล้ว
มื้อ 12
หลังบ้านก็ดี
ต้องใช้ซ่อง ต้องมีซ่อง
บ่ นี่ถ้าเสื้อ เสื้อหมด
ไหนก็
อันหนึ่งถาเสืออันหนึ่งถาพระ นะ อาหารตัวหรู อาหารตัวหรูและขนมตัวหรูครับ นี่ เอามาล่อตัวหรูไว้เดี๋ยวนี้อีก
เรียบร้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อัน
อธิบดีกรมที่ดิน
ที่บดี มากมาก สัมผัสเลย
บ่ให้
เซ็ตไปสร้าง
ให้หัวหน้าสร้างเพิ่นสัมภาษณ์ซะ
โอ้ยส่งของติเด่น
ผมสัมภาษณ์บ่ได้ดอก ผมสัมภาษณ์บ่ได้เดี๋ยวเพิ่นอันนี้ ไปส่งของ เหมือนค่าส่งไป เกือบหมื่น
ที่ซื้อเลขเงินเราให้บ่ เราให้เงินบ่
ไป
80
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับผม อะไรครับ
เราคือบ่เห็น
อุ๋งอิงหยิบโปสการ์ดมาถึงวันแรกเลยบัตร
2512เหรอ
แมนครับหยิบมาฮอดมือแรกแล้วบัดนี้
บาดนี้ตรงกับมื้องานอีก
แมนหยิบมาปุ๊บก็เอาโพสเลยนะ
โอ้บ่ได้เบิ่งโพด
โพสปุ๊บ แดงจึงคืง
2512
2512เลขบัตร
ผมได้เอามือพุ่นอ่ะมือหางเลขหางพระปาพุ่นอ่ะ
ครับ
แต่เซ็ต21
ก็2512 12
1221บัดนี้
สื่อซ้ำนั้นพ่อ
ไปต้องวันที่งานอีกวันที่12มกราอีกบัดนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
ผมก็จะแล่นไปหา ไอ้30 ล้าน40 ล้านไว้อยู่ดอก บัดนี้ก็สิมาซื้อที่แถวๆนี้นะสร้าง
ครับ อายุน้ำดีเด้อ
ห้องเดียว
โอ้ย
แต่ว่าสิเฮ็ด
ก่อนนั้นว่าทนเจ้าเอาลักมาปักง่ายอันนี้ไปไว้ริมพุ่นให้หมดเลยเนี่ย เนี่ยอีหลีเนี่ยศาลากลางน้ำหมดเลยเนี่ย ไปไว้ริมพุ่นให้หมดเลยอันนี้ก็เฮ็ดอันเฮ็ดเรียบนะ
นี่แหละครับมันมีคนลงไอ้เฮ็ดเสาให้ผมอยู่นี่ผมเฮ็ดบ่เป็น แบบลงเฮ็ดเสาเพื่อที่จะเอาศาลาลงไปไว้ที่น้ำนะ
เอาถังนี่ไปไว้ริมพุ่นไหมเอาถังไปไว้ริมคณาหมดเลย
ไปยังไงจักสองอันอยู่ดิ
เนี่ย แต่ผมซื้อแล้วนะ ซื้อที่แล้วผมสิสร้าง เป็นห้องนอนขึ้น คือห้องตุ๊กตานี่ แต่ว่าห้องนอนนี่มีห้องเดียวแต่ว่า ดาดฟ้าข้างบนนี่สิเฮ็ดซ้ำกันสนามฟุตบอล
โอ้
ผู้ใดอยากมานอนยามพักเอาเต็นท์มากางเลย
ถึง
แม่นครับ บัดนี้บันไดลงสมมุติอยากเข้าห้องน้ำดึกๆขี้คร้านย่างลงมาได้สิเป็นแบบสไลเดอร์นะ
โอ้
ไอ้ เบาะลมเคลื่อนครับเวลาเครื่องบินเขากระโดด
บิน
หนีนะ
สุกออกฉุกเฉินน่ะบ่
แมนครับ
ตะลุลงเลยบ่โอ
ตะลุดลงมาเลย้
ย
ทันการแน่นอน
หาแดกดากเลย เงือดไหล
แผนการดีแฮง
ใส่จังหน่อยนี่เด้อ
ป๊าดได้เสื้อ
เคยได้ตลอดได้แต่เข้าเหตุเขาคือหอดคอยเราได้
อ๋อ
นะ
เสื้อบ้านโฮมฮักไอ้บ้านฮักฟ้าใส พูดคืองามแท้
สีจับ
ป๊าด
ไปใส่เมื่อบานอื่น ไปใส่มืออื่นเอาเมื่อบาน นี่เป็น10ตัวเลยเด็ด
ผมใส่บ่ได้ดอกเสื้อแบบนี้
เป็นไง
ผมลุยโพด ใส่ได้อยู่เทื่อนึง เปื้อน
อัน ไก่ที่ นี้ไปแล้วจะมีเหลืองสีเบานำไก่ที่แล้ว
โอเคครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมพี่น้องพอกันอยู่บ้านโดดตำบลโดดอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษมื้อแรกและมื้ออื่นอยู่ที่บ้าน
ครับ
ดอนใหญ่ อำเภอศรีเมืองใหม่
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีและที่สำคัญที่สุดครับไปกินปลาอยู่หน้าผมเด้อมื้ออื่น
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
อยู่บ่ไกล 20-30 โลนี่ล่ะ
แต่ว่าไปมื้อแรกนี่ก็หา มื้อแรกไปเบิ่งหมอลำหายานวดไปนำ
เป็นหยัง
ไปบันโดด
โอ้
ปวดแข้งปวดขาแล้ว
พอดีเลย ตลกอยู่วงกำลัง หากินลำบาก
อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ